นี่แกแอบอ่านชีวะอีกแล้วใช่ไหม แกคิดว่าลูกไม้ตื้นๆแบบนี้จะตบตาฉันได้เหรอ
ไม่พ่อผมอยากเป็นหมอผมอยากเป็นหมอจริงๆ
แกอยากมีชื่อขึ้นไวนิลหน้าโรงเรียนมากนะใช่ไหม ฉันสั่งทำให้แกก็ได้
ผมจะสอบหมอพ่อจะได้มีอะไรไปอวดป้าข้างบ้านได้ไง
แต่แกชอบเล่นดนตรีนี่ แกทำแล้วมีความสุขแกต้องทำมันต่อไป
ไม่พ่อผมไม่สนใจผมจะทำเพื่อพ่อผมไม่อยากมีชีวิตของตัวเอง
แกไม่ต้องมาทำอะไรเพื่อฉันอีกสิบปียี่สิบปีฉันก็ตายแล้ว แกต้องทำเพื่อชีวิตของตัวเอง แกเล่นสมสายฉันดูเดี๋ยวนี้ ถ้าแกตีคอร์ด B minor ไม่ได้ แกไม่ใช่ลูกฉัน คอร์ดง่ายๆแค่นี้ แกก็เล่นไม่ได้ ฉันรู้นะว่าแกเรียนตามเพื่อนและยังแอบไปมั่วสุมติวชีวะกับเพื่อนแกอีก
ก็มันเลื่อนเปิดเทอมอ่ะจะเอาเวลาที่ไหนไปเตรียมตัวสอบอ่ะ
โอ้ยแม่นัท
ก็เพราะพ่อเป็นแบบนี้ไงแม่ถึงทิ้งเราไป
เอ้ย
พ่อ
แกชอบมันมากนะใช่ไหม
อย่าทำเดวิด ไม่ เด วิดเดวิดเดวิด เดวิด
แกคิดว่าฉันโง่มากสินะ
พอแล้วพ่อหมอมันไม่ดียังไงพ่อถึงได้เกลียดมันนักอะ
เป็นหมอมันดีมันรักษาคนมันมีเกียรติแต่มันไม่ดีกับตัวแกเอง แกต้องทำในสิ่งที่ตัวเองชอบ
ไม่พ่อผมอยากเป็นหมอผมอยากเป็นที่เชิดหน้าชูตาให้กับวงตระกูลผมอยากให้พ่อหน้าใหญ่ในวันเชงไม่รวมญาติไปอวดอาตัวแปะกับอาซาอีได้ผมจะเป็นหมอผมอยากมีการงานที่มั่นคง
ความมั่นคงมันคือสิ่งที่แกต้องสร้างขึ้นมาเอง ถ้าแกตั้งใจและขยันอาชีพอะไรมันก็มั่นคงทั้งนั้นแหละ แกฟังแต่หัวใจคนอื่นแต่แกเคยฟังเสียงหัวใจของตัวเองบ้างไหม
ผมขอโทษ ผมจะไปเป็นมือกีตาร์วงโพสร็อก
โอ้ยเบาๆ ไอ้นี่จะมาท่อง audit and taxation อยู่นั่นแหละ ไปเป็นยูทูบเบอร์ได้แล้ว หัดถ่าย vlog ทุกวันบ้าง
ไม่ หนูจะไปเป็นผู้ตรวจสอบบัญชี ให้แม่ไปอวดคนข้างบ้านได้
Shut the fuck up ถ้าคืนนี้ยังเต้น cover Red Velvet ไม่ได้นะ ไสหัวออกจากบ้านฉันไปเลย